นี่วะ เป่าอยู่หน้าตึกเนี่ย ดูว่าด่านเป่าอะไร จุดอะไรเนี่ย มารถติด เราแวะเยี่ยมชมหน่อยครับที่ผ่านมาเจอ คืออะไรเรียกหน้าด่านการเป่า
สวัสดีครับ ท่านหัวหน้าด่านครับผม
ครับ
ท่าน
พันตำรวจตรีปณิพัฒน์ครับ
สารวัตร ท่านเห็นลูกน้องท่านเรียกรถไหม
ครับผม
รถต่อตูดมาจ่ายบัตรแล้วท่านให้ไปยืนเป่าตรงนั้นมันคืออะไร
ครับ
ท่านสงสัยคันไหนท่านก็โบกมานี่ไม่ต้องไปให้ยืนดักตรงนั้นก็ได้
เข้าใจครับได้ครับ
เนาะ
ครับ
ครับผม
เนี่ยให้ลูกน้องยืนคนนึงก็ได้สงสัยคันไหนชิดมาเลยเนี่ยยืนมาเป็น10เนี่ยอันนั้นยังไม่ว่าเลยอันนั้นผมรอจ่ายผมรอเอาบัตร
เนี่ ย ยืนดักนี่นะครับนู่นนะครับ เนี่ย ยืนอยู่หน้าด่านครับรอเป่า
ได้บัตรแล้วยังผมรอให้ลูกน้องพี่เป่าอีกอ่ะ
คือมันใช่ครับนั่นเลยไปหน่อยก็ได้นะ
ครับผม
โอ้โห ผมว่ามันอะไรยังไงล่ะด่านแอลกอฮอล์ผมสนับสนุนนะ
ครับ
แต่ไปยืนดักเป่าเวลาที่เขาจะออกจากด่านมันไม่เหมาะสม
แต่ถามว่าตอนนี้ครับดูสภาพการจราจรนะครับตรง
ต้อง
ถ้าถามว่าตอนนี้ครับถามว่ารถตรงนี้ครับเบื้องต้นนะครับมันไม่ค่อยมีรถแล้ว
ถูกต้องแต่เมื่อกี้ที่ผมโดนเนี่ยจอตูดผม4
อืม
คัน
อืม
คันข้างหน้าผมโดนเรียกเป่า
ครับ
ใช่ไหม ผมอุตส่าห์หลงอุตส่าห์วน3
ได้ครับ
รอบ 4 รอบกว่าจะเข้าตรงนี้ได้แล้วยังมาเจอลูกน้องท่านยืนคุยกัน2-3
อ่ะ
คนอีก
โอเคครับได้ครับโอเคยังไงผมจะกำชับการปฏิบัติเพิ่มให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไง
อันนี้เป็นของอะไรสน.ด่วนนะ
สน.ทางด่วน 1ครับของบกจรครับ
ด่วนหนึ่ง
ยังไงผมฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะพี่ถ้าเกิดอะไรพวกนี้เพราะว่าช่วงนี้อุบัติเหตุค่อนข้างเยอะแล้วปริมาณแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะ
ไอเมาแล้วขับผมไม่เคยนี่เลยครับท่านเมาแล้วขับผมสนับสนุนแต่
ไอ้เราผม
ได้ครับ
วิธีการปฏิบัติอ่ะถ้าท่านไป test ตรงนั้นใช่ไหมถ้าไป test ตรงนั้น
อ่า
การที่ท่านสั่งให้คน test ตรงนั้นอ่ะบริเวณตรงนั้นเรารถมันเข้าด่านแล้วมันจะพุ่งออกมา
ครับ
กรณีที่ท่านอยาก test คันไหนสงสัยท่านสงสัยคันไหนปุ๊บเชิญเลยนู่น ท่านยืนอยู่เป็น 20 30น่ะ
เนี่ยยืนเต็มเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับผม
อ้าว แล้วใครไปถ่ายรูปรถให้อ่ะ
นะครับยังไงขอบคุณมากยังไงผมจะกำชับการปฏิบัติให้อีกทีนึง
ไปถ่ายรูปรถพี่ทำไมอ่ะ
อันนี้นะอันนี้ผมพูดท่านแบบว่า
อ่ะ เข้าใจ
พี่แล้วไปถ่ายรูปรถทำไมอ่ะ ถ่ายรูปรถทำไมอ่ะครับ
ว่าไงนะ
พี่ไปถ่ายรูปรถเขาทำไมอ่ะ
นะครับ
พี่ไปถ่ายรูปรถทำไม
รถใครอ่ะ
รถพี่แจ็คเนี่ยแหละ
อ๋อรถพี่แจ๊คเหรอไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
พี่ไปถ่ายทำไมอ่ะพี่ลบเลย
เก็บไว้ดูแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย พี่ยังขออนุญาตเขาก่อน
ไม่มีอะไร
อยู่ดีพี่จะไปถ่ายรูปรถเขา
ว่าพี่มา ไหมเพราะว่า อยากให้พี่มาดูเฉยๆเพราะฉะนั้นผมฝากตัว
ได้ ได้ครับโอเคขอบคุณมาก
ดูลูกน้องหน่อยเวลาลูกน้องเขา
ถ้ายังไงผมจะ ได้ครับ
การที่ ผู้เมาแล้วขับ ผมอยากให้ส่ง ดำเนินคดี
ผมเริ่มต้นคดีหมดอยู่แล้วเนี่ยผมมีการเป่าหมดทุกอย่างมีการเก็บสถิติไว้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ นั่นแหละแต่วิธีที่ผม
โอเคเข้าใจ
ร้องเรียนออกไป
ได้ครับ
คือเขาโดน
โอเคได้ อันนี้ผมไม่รู้นะไม่รู้ของใครอะไรยังไงนะแต่ถามว่าผมชัดเจนนะครับยังไงผมกำชับการปฏิบัติให้
ครับก็คือถ้าจะเป่าจริงๆอ่ะเรียก
บังคับหน่อยพี่
เข้าใจ
เขาเข้ามาดีกว่าเนาะเพราะว่า
ได้ครับเดี๋ยวไงผมกำชับการปฏิบัติให้อีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะว่าท่านรู้เลยว่าคันไหนที่มันผิดปกติถ้าคนก็เห็นตำรวจมันจะมีพิรุธปุ๊บใช่ไหม ถ้าเกิดขี่มาตรงๆปกติ
ไม่ใช่ถามว่าเป็นอย่างนี้คือบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าบางทีปุ๊บเรียกอย่างเงี้ยครับบางทีการวางตัวอย่างเงี้ยมันอันตรายเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับถามว่าถึงเวลาถ้าเกิดว่าคนเมาครับถามว่าถึงเวลาคนหนีมันสู้จริงนะครับถามว่าถึงเวลาเนี้ยการที่มันชะลอรถตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผมมาสามารถสังเกตพฤติกรรมอะไรได้หลายๆอย่างเหมือนกันตรงนี้ผมจะรับไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะไปปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นนะ
โอเค
ใช่
โอ
ยังไง
โอเค
เคพี่
ขอบคุณมากพี่แจ๊ค
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ตั้งทุกวันนะ
ไม่ทุกวันครับก็ถึงเวลาคือตามนโยบายครับแต่ถามว่าช่วงนี้มันตรุษจีนไงเพราะถามว่ามันวันเที่ยวใช่ไหม ถึงเวลาคนแล้วก็มีการออกไปข้างนอกมีนั่นก็ประมาณนั้นครับ
ยังไง
เราพยายามลดอุบัติเหตุให้มากที่สุด
ก็เมาจับให้หมด
เข้าใจ จับให้หมดผมจับหมดอยู่แล้ว
อย่าปล่อยไปเหมือน
ดีพี่เป่า
ผมไม่ปล่อย
เคสนั้นนะ
ไปให้หมดผมเห็นชอบด้วยครับด่านเมาอ่ะ
ได้ยังไงขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผมไม่เคยลงไลฟ์ด้วยด่านเป่าเมาอ่ะ
ไม่ยากกับผมนะ
ยังไงประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วยนะ
ปจรได้
เฮ้ย
ถึงเวลาเมาไม่ขับนะครับพี่แจ๊ค
ของบกจรเป่าเมานี่ผมสนับสนุน
ผมไม่เคยลงเลยด่าน
ได้
พี่สังเกตดูนะในพื้นที่ของบชนข้างในใช่ไหมด่านเป่าเมาตั้งทุกคืนแต่ผมไม่เคยลงเลย
เป่าเมาอ่ะ ทั้งคืน ไม่เคยลงเลยนะ
เพราะผมคุยกับสารวัตรนัดคุยกับ สารวัตรอะไรคนนึงอ่ะ บอกว่าท่านถ้าเกิดเป่าเมานี่เอาให้มันติดอย่าปล่อยมันไป
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดมีกรณีที่หลุดไปแล้วแจ้งผมมานี่โอ้ท่านลำบากนะ
เข้าใจผมเข้าใจ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ในกระบอกเสียงให้ผมด้วย
ได้ได้
ได้
นะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมาก
ได้ครับสวัสดีครับ
ประชาสัมพันธ์สวัสดีครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าไปเถอถ่ายรูปรถพี่เขานะโอ้ เดี๋ยวเราไปแล้วครับ
เห็นแต่คลิป
ไม่เอาพี่วันหลังอ่ะ
จตุโชติเห็นแต่จตุโชติ
เอาเขียนคืนก็ได้ไม่เป็นไร
ครับมีอะไรมาพี่
มีคนแจ้งผมมาว่า
เรามี FC อันนั้นเราจบไลฟ์ก่อนนะครับเราไปต่อแล้วไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ